ทาคุมิก็ได้มารับภารกิจจากทางกิลด์และเขาก็ได้รู้ข่าวจากฮันว่า ในตอนนี้ทางอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ซีโดเนียเริ่มส่งผู้กล้าให้ตระเวนไปยังโบสถ์ศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงที่สร้างขึ้นตามอาณาจักรต่างๆ รวมไปถึงอาณาจักรโลมาเรีย และอาณาจักรคิวบาด้วยฮานก็บอกการส่งเหล่าผู้กล้าไปตามโบสถ์มันก็เป็นเพียงแค่สิ่งบังหน้า ความจริงแล้วทางอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ซีโดเนียพยายามกดดันอาณาจักรโลมาเรียและอาณาจักรคิวบาที่นับถือโบสถ์แห่งการสร้างสรรค์เป็นหลักต่างหากทาคูมิที่ได้ยินแบบนั้นก็ค่อนข้างไม่สบายใจ จากนั้นฮานก็ได้ยื่นภารกิจให้กับทาคูมิ ซึ่งภารกิจนี้ก็เป็นคำขอของปาเป๊กที่อยากจะให้ทาคูมิคุ้มกันไปยังเมืองหลวงคิวบา ทาคูมิที่รู้ว่าภารกิจนี้เป็นคำขอของปาเป๊กก็ยินดีที่จะรับภารกิจนี้ จากนั้นทาคูมิก็ได้กลับไปที่บ้านเพื่อไปเตรียมตัวก่อนออกเดินทาง ซึ่งมานิก็ได้ขอไปทำภารกิจนี้กับทุกคนด้วย แต่ทาคูมิก็เป็นห่วง เพราะภารกิจคุ้มกันนี้อาจจะมีอันตราย แต่มานิก็บอก เธอนั้นไม่อยากอยู่บ้านคนเดียว ในตอนที่ทุกคนไปทำภารกิจกัน และถ้าพูดถึงเรื่องต่อสู้ เธอนั้นสามารถใช้เวทมนต์ดินได้ ซึ่งมาเรียกับโซเฟียก็ช่วยพูดกับทาคูมิอีกแรง เพราะพวกเธอเองก็เข้าใจความรู้สึกของมานิ ทาคูมิที่เห็นแบบนั้นก็ใจอ่อน แต่อันดับแรกเขาก็ต้องพาเธอไปลงทะเบียนเป็นนักผจญภัยซะก่อน มานิที่ได้ยินแบบนั้นก็ดีใจแบบสุดๆ ตัดมาที่เหล่าผู้กล้าที่กำลังเดินทางไปที่อาณาจักรคิวบา ระหว่างทางอากิระกับยามาโตะก็ได้คุยกันถึงเรื่องที่อาณาจักรคิวบานั้นมีเอลอยู่ด้วย ซึ่งก็ดูเหมือนว่าทั้งสองจะสนใจเอลอยู่ไม่น้อย ทางด้านอากาเนะก็ได้แต่นั่งเงียบตลอดทาง เธอก็ได้แต่หวังว่าหลังจากที่ไปถึงที่อาณาจักรคิวบาแล้ว มันจะมีการเปลี่ยนแปลงตามลางสังหรณ์ที่เธอนั้นได้รับจาก skill พระวิงวอน ตัดมาที่พวกทาคูมิ ในตอนนี้ พวกเขาก็เดินทางมาถึงที่เมืองหลวงคิวบาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งสามคนก็ได้มาที่กิลด์นักผจญภัย และจากการเดินทางในครั้งนี้ มันก็ทำให้มานิ rank up เป็น rank D ส่วนทาคูมิกับโซเฟียก็ up เป็น rank A แต่แล้วในตอนนั้นก็มีเสียง เอ อา มาจากทางหน้าประตู พอทาคูมิหันไปดูก็ได้เจอกับเหล่าผู้กล้าที่กำลังกร่างใส่คนอื่น พวกนักผจญภัยที่ไม่เคยเห็นเหล่าผู้กล้าก็ได้เข้าไปทักทาย แต่นักผจญภัยพวกนั้นก็ได้ถูกยามาโตะอัดจนร่วงไป ในตอนนั้นอากิระกับยามาโตะก็ได้หันไปเห็นโซเฟียกับมานิ พวกอากิระก็ได้ขอซื้อทั้งสองคนต่อจากทาคูมิ คิดว่าเป็นเกียรตินะที่ได้คำสั่งซื้อจากพวกเราน่ะ และแน่นอนว่าแกไม่มีสิทธิปฏิเสธ ทาคูมิที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่อยากจะเสวนาด้วย และได้บอกให้